สร้างคนดี คนเก่ง บนพื้นฐานความเป็นไทย ก้าวไกลสู่สากล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ระยอง เขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 1/24 ถนนบางจาก ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมือง จังหวัดระยอง มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 114 โรงเรียน ครอบคลุมทั้งหมด 5 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเมืองระยอง อำเภอบ้านค่าย อำเภอบ้านฉาง อำเภอปลวกแดง และอำเภอนิคมพัฒนา ภายใต้การบริหารงานของนายสุพันธ์ หานทุจิต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ระยอง เขต 1 ร่วมกับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 3 ท่าน คือ นายวัฒนชัย ธีระศิลาเวช นายสุพิษ สิริบุตร และนายยงยุทธสายสุด นโยบายด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โครงการสถานศึกษาปลอดภัย MOE Safety Center สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ระยอง เขต 1 ได้ดำเนินการดังนี้ จัดทำประกาศ เรื่อง จัดตั้งศูนย์ความปลอดภัย แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ MOE Safety Center ของศูนย์ความปลอดภัย แต่งตั้งคณะอนุกรรมการศูนย์ความปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ระยอง เขต 1 ชี้แจงแนวทางการบริหารระบบมาตรฐานความปลอดภัย MOE Safety Center ให้แก่สถานศึกษาในสังกัด ดำเนินการตามแนวทาง เพื่อสร้างการรับรู้ ความเข้าใจ และขับเคลื่อนงานตามนโยบาย สถานศึกษาในสังกัด ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ MOE Safety Center ในสถานศึกษา ได้ประชาสัมพันธ์ถึงทุกโรงเรียนในสังกัด และผู้ปกครอง เพื่อแจ้งช่องทางสำหรับแจ้งเหตุความไม่ปลอดภัย ให้สามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วและฉับไว มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนในสังกัด เช่น การเยี่ยมบ้านนักเรียนที่ประสบอัคคีภัย มอบเงินสนับสนุนและบริจาคสิ่งของที่จำเป็น โครงการโรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ระยองเขต 1 ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา ดังต่อไปนี้ รับฟังนโยบาย จัดการประชุมวางแผนการดำเนินงาน ดำเนินการจัดประชุมชี้แจงนโยบายสู่สถานศึกษา ดำเนินการคัดเลือกโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา ทั้งหมด 7 จุด ครอบคลุม 4 อำเภอ และ 1 โรงเรียนขนาดเล็ก ที่ดำรงอยู่ได้ด้วยตนเอง Stand Alone ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 ได้รับการจัดสรรงบประมาณ สนับสนุนในการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนขนาดเล็ก ที่ดำรงอยู่ได้ด้วยตนเอง จำนวนทั้งสิ้น 500,000 บาท สามารถจำแนกได้ดังนี้ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 8 ได้รับจัดสรรงบประมาณ ซ่อมแซมอาคารเรียน จำนวน 350,000 บาท และโรงเรียนเกาะแก้วพิสดารได้รับจัดสรรงบประมาณ ซ่อมแซมถนนคอนกรีต ภายในสถานศึกษา จำนวน 150,000 บาท ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ได้รับการจัดสรรงบประมาณ สนับสนุน จำนวน 13,660,000 บาท โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 8 โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา มีโรงเรียนเครือข่าย จำนวน 3 โรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านแม่น้ำคู โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 10 และโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 13 โดยมีการขับเคลื่อนกิจกรรมการดำเนินงานสำคัญดังนี้ แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประชุมชี้แจงวางแผนการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 8 ร่วมกับโรงเรียนเครือข่าย จัดให้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ โดยมีข้อตกลงร่วมกันในเรื่อง การใช้ทรัพยากรร่วมกัน ด้านบุคลากร ครุภัณฑ์ งบประมาณ และพาหนะรับส่งนักเรียน มาเรียนรวมในโรงเรียนคุณภาพหลัก โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 1 ส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้การดำเนินการขับเคลื่อนเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการโรงเรียนคุณภาพ ดังต่อไปนี้ 1. สำรวจและจัดสรรอัตรากำลังเพิ่มเติมให้แก่โรงเรียนคุณภาพ 2. จัดสรรงบประมาณเช่าซื้อสัญญาณการประชุมออนไลน์ Zoom แก่โรงเรียนคุณภาพหลัก ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ ร่วมกับโรงเรียนเครือข่าย 3. สนับสนุนพาหนะรับส่งนักเรียน ทั้งนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยอง เขต 1 ยังได้ดำเนินการจัดทำแผนการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครอบคลุม 8 จุดเน้น ตามแผนพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1. ด้านความปลอดภัย 2. หลักสูตรฐานสมรรถนะ 3. การจัดการเรียนการสอน 4. การพัฒนาครู 5. ด้านการนิเทศติดตาม 6. ระบบประกันคุณภาพ 7. การวัดและประเมินผล 8. ข้อมูลสารสนเทศ การขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ ดำเนินการในรูปแบบที่หลากหลาย โดยยึดหลักสถานการณ์และความปลอดภัยเป็นฐาน จากการดำเนินงานตามนโยบายของต้นสังกัด ส่งผลให้โรงเรียนในสังกัดมีความปลอดภัย นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิต และคุณภาพการศึกษาอย่างมีมาตรฐานระดับสากล